อุ่นใดๆในล่าที่ว่าอุ่น มิเปรียบคุณอุ่นอกแม่แผ่ปกป้อง สายน้ำใจสายทานถันแม่กลั่นกรอง คอยประคองให้ลูกตนเป็นคนดี แม่แม่แม่คำนี้มีความหมาย มีพระคุณมากมายหลายสถาน แม่เป็นได้หลายสิ่งหลายประการ เป็นธนาคารเป็นพระพรหมเป็นร่มไทร เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ที่พักพิงอาศัย เป็นผู้ให้ความการุณอุ่นกายใจ เป็นผู้ให้อะไรอะไรไม่รามือ ลูกเจ็บไข้แม่ก็ให้การรักษา ลูกโตมาแม่ก็ส่งเรียนหนังสือ ลูกต้องการตำราแม่หาซื้อ ลูกปรึกษาหารือแม่ยินดี โอ้แม่จ๋าพระคุณแม่แผ่ปกเกล้า โอ้แม่จ๋าผู้เฝ้าไม่นายหนี โอ้แม่จ๋าผู้เมตตาเอื้ออารี โอ้แม่จ๋าลูกแม่นี้ซาบซึ้งใจ ดวงใจแม่สะอาดแท้กว่าทุกสิ่ง ดวงใจแม่สะอาดยิ่งกว่าสิ่งไหน ดวงใจแม่สะอาดเกินกว่าสิ่งใด ดวงใจแม่มีไว้เพื่อลูกเอ่ย